สวัสดีครับ ผมสมพรช่องอาวหำแหล่คือเก่าพี่น้อง เอาเบิ่งเอาปลาพี่น้อง เอาปลา ลงเพิ่นสักซุ่มเอาปลา โอ้ มันน้ำมันขอดคักกันเนาะ โอ้ น้ำมันขอดคัก
ลงมาอยู่วะ
หมดแล้ว
ไล่เขา
โอ้ บัวมีบัวเนาะ สานี่ หนีหมดแล้ว นี่เด้หนี <laughs> ผู้อยู่ใกล้ก็
ซิวหลายหลาย
ปลาเข็ง
เออ ผู้อยู่ใกล้ก็กินคือว่าแหละเนาะ ธรรมดาแหละ
ลงมาอยู่วะ
คนนี้อยู่ทางรถพุ่นแหละ ขึ้นไปทางพุ่นแหละ
ใส่มาหาไล่เขา เขาตัวไล่กิน ไม่มีดอกปลานะ
สักซุ่มบ่พี่น้อง น้ำมันขอด ซ้ำปลาขอดแล้วเนาะ คันบ่มีคนเอาเนาะ แห้งคักแห้งแน่น้ำปีนี้
ว่ามันสิมีปลาค่อ ปลาค่อขี้ตาก็ได้
<laughs> ปลารอด ปลารอดปืนเขา ปลารอดปืนนั่นลมเขา
ที่จริงมันต้องอยู่มันตื้นๆ นะ
ปลารอดปืนลม
แม่นเอาพูดกันยังไงนะ
วืดหรือบาดด้วยติ ก็มันมุดอยู่นะมันบัวทั้งเทิงนี่เด้เนาะ เลยเลยเด้
ไม่เห็นมันดิ้นไหม
อู้ ตัวหนึ่ง นั่น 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 นั่น
เออ บ่อนอยู่หั่นล่ะ เอาแม่นละหั่น
เดี๋ยวตัวหนึ่งอยู่
โอ้โห ปลาซิวอ่ะ
ปูนตัวหนึ่งอยู่ปูน ปลาซิวแตกผากๆ เลย
เออ ละ
บ่ดิ้นกัน บ่ดิ้น
ยับซ้ายอีกจักหน่อย ยับขวา ยับขวา
เออ ปลาเข็งกับปลาค่อ มันขึ้นอยู่เด้เนาะ ยามมันคนบ่กวนเนาะ
ยามคนบ่กวนมันก็ค่อยขึ้น
เดี๋ยวจะปลาเข็งอีกดิ พุ่นทั้งเทิงพุ่นตัวหนึ่ง
ฟากอันดอกบัวขึ้นไปนะครับ
ปลาเข็งก็พอได้ป่น <laughs> พอได้ปิ้ง
ครับ มาเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปเร็ว
นี่ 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 นี่
โอ้ย
พูด
โอ้โห
พูด
โอ้ เขาหน่อยวะ ฝงดงๆ เลย หนีตายนะ
<laughs>
ทันมันบ่
มัน
เหมือนแห
โอ้ย ซักมาถึงหมองเลย ถึงหมอง ปลาดุกบ่มีเลยเนาะ
สระนั้นเจ้าบ่ได้ลงเบิ่งว่าซั่น ห้วย สระลุ่มหั่นเป็นตามีบ่ ไม่เขาแห่เต่าเบิดแล้ววะ เพราะมันเขาแห่เต่าแล้วเดี๋ยวนี้ ปานนั้นยายเพิ่นสิลอกสระลุ่มเอาดินมาใส่นี่สิ ลงปลาว่าซั่น โอ้ย เจ้าหาเฮ็ดบุญคักแท้บัดนี้
ปลาไปให้คนกิน กินไม่ดี กินจนเจ้าของบ่ได้กิน
กินดีแล้ว โอ้ย คนกินไป
บ่มีปลาดุกจักโตเลย
เอาพอได้ปนครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากต้อนพี่น้องส่ำนี้ สวัสดีครับ